ด่วนสล็อตแตกบ่อยที่สุดในไทย พร้อมบาคาร่าชั้นนำของโลกเกมกีฬาครบวงจร ต้อง LC Bet 888 สมัครวันนี้พร้อมรับโปรโมชั่นมากมาย สมัครได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ นำเสนอโดย Man City Fan Thailand วิเคราะห์ก่อนเกมแมนซิตี้พบสเปอร์ คูเลียน อัลวาเรสควงเชเรมี่โดกู สดบทไกลพิการ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำฤดูกาล 2023-2024 แมตช์การแข่งขันที่แมนซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับสเปอร์ วันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามเอติฮัดสเตเดียม บิ๊กแมตช์คู่เอกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่า 3 ปีซ้อนก่อนลงสนามตามจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล 1 แต้ม มีคิวเปิดรังรับมือท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่แพ้ 3 นัดรวดจนหล่นมาอยู่อันดับที่ 5 ต่อเมื่อเช็คสถิติพบกัน ต้องบอกเลยว่าเรือใบสีฟ้าประมาทไม่ได้ แพ้ไปถึง 5 จาก 7 เกมล่าสุด เราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนลงฟาดแข่งกัน สภาพความพร้อมทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้แมนซิตี้สะดุดทำได้แค่เสมอคู่แข่งมา 2 นัดติดทำให้หล่นมารั้งอันดับที่ 2 ตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล 1 แต้ม ส่วนฟอร์มล่าสุดแข่งเรือใบสีฟ้าเฉือนอาร์แบไลซิก 3-2 การันตีแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้ว สำหรับขุมกำลังของแมนซิตี้จะยังไม่มีเควินเดอบรอยน์ที่พักรักษาอาการบาดเจ็บ ส่วนมาเตโอโควาซิชกับมาเทอุสนูเนสฟื้นตัวได้แล้ว แต่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ส่วนผู้เล่นที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมด ซึ่งเป๊ป กูดิโอลาเตรียมปรับทัพบางตำแหน่งจากเกมเมื่อกลางสัปดาห์ โดยผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของฝั่งแมนซิตี้แมนซิตี้น่าจะมาในระบบ 3-2-4-1 โดยผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอน 3 แนวรับ ไคลวอลเกอร์ รูเบน ดิอาส นาธานาเก คู่มิดฟิลด์ จอห์นสโตน โรดี้ แนวรุกนำโดย ฟิลโฟเดน คูเลียน อัลวาเรส แบร์นาโด ซิลวา เชเรมี่ โดกู หน้าเป้า เออร์ลิง ฮาลันด์ สภาพความพร้อมของฝั่งทีมเยือนสเปอร์ หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยผลงานไร้พ่าย 10 นัดรวด พร้อมกับครองจ่าฝูงอย่างยอดเยี่ยม แต่ตอนนี้สเปอร์ฟอร์มออกทะเลมหาสมุทรไปแล้ว โดยแพ้มา 3 นัดติดต่อกัน จนอันดับหล่นมาที่ 5 มีอยู่ 26 แต้มจาก 13 นัด สาเหตุที่ทำให้ทีมไก่เดือยทองกลายเป็นไก่ป่วยอยู่ในขณะนี้คือปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเต็มทีม โดยเฉพาะแข้งสำคัญอย่างมิกกี้ฟานเดอเฟน โลลิโกเลนจาคู อีวานเปริซิต ปาปซา มานอโซโลมอน เจมแมดิสัน และลิชาลิซอน นอกจากนี้คริสเตียนโรเมโรปราการหลังจอมบูก็ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ช่วยทีมอีกเช่นกัน ฉะนั้นกุนซืออังเก้โปเตโคกูต้องพยายามจัดขุมกำลังที่ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ โดยคาดว่าเกมรับใช้เปโดรปอโร เอเมสันรอยัล เบนเดวิด และเดสตินีอูโดกีส่วนมิดฟิลด์ได้อีฟบิสุมาพ้นโทษแบนกลับมาประสานงานกับโจวานนี่โลเซลโซขณะที่แนวรุกประกอบไปด้วยไบรอันกิลแบนแนนจอห์นสัน เดยันคูลูเซฟสกี้ และซองฮึงมิน โดยผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของสเปอร์มีดังต่อไปนี้ สเปอร์น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูเป็นกูเยลโม วิคาริโอ ในแผงแบ็กโฟร์เปโดรปอโร เอเมสันรอยัล เบนเดวิส เดสตินีอูโดกี คู่มิดฟิลด์ อีฟบิสุมา ปีแอร์อเมริกฮอยเบียสามแนวรุก เบรนเนนจอห์นสัน เดยันคูลูเซฟสกี้ ไบรอันกิล และหน้าเป้าซองฮึงมิน เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เจ้าบ้านแมนซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 3 เสมอ 2 โดยนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 เปิดบ้านเอาชนะอัลแบร์ไลซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3-2 ส่วนฝั่งทีมเยือนสเปอร์ ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 แพ้ 3 โดยนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 เปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีก 1-2 และผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม 5 เมษายน ปี 2021 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะสเปอร์ 1-0 ในศึกคาราบาวคัพ 15 สิงหาคม ปี 2021 สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก 20 กุมภาพันธ์ ปี 2022 แมนซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับสเปอร์ 2-3 ในศึกพรีเมียร์ลีก 20 มกราคม ปี 2023 แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ 4-2 ในศึกพรีเมียร์ลีก และนัดล่าสุด 5 กุมภาพันธ์ ปี 2023 สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก รวมผลงาน 5 นัดหลังสุด แมนซิตี้เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง และแพ้ให้กับสเปอร์ 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดสเปอร์ก็สามารถเฉือนเอาชนะซิตี้ได้ 1-0 เรียกว่างานนี้เจอกันทีไรก็ไม่ใช่งานง่ายของเรือใบสีฟ้าเสมอนะครับ เราไปดูความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นในเกมนี้ สเปอร์อยู่ในสภาพทีมที่พิการก็ว่าได้ เพราะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนรวมกันเกิน 10 คน ซึ่งตำแหน่งที่จะดูเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด ก็คือแนวรับ เพราะคู่เซนเตอร์ตัวจริงอย่างคริสเตียนโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดอเฟนหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมทั้งคู่ และด้วยปัญหานักเตะเดี้ยงระนาวมากมายขนาดนี้ทำให้สเปอร์ต้องดันดาวรุ่งขึ้นมาใส่ชื่อเป็นตัวสำรองหลายคน ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะฝากความหวังไว้กับดาวรุ่ง หากว่าทีมต้องการ super sub ที่จะลงมาช่วยพลิกเกม ในยามที่สถานการณ์ตกเป็นรอง ตรงกันข้ามกับแมนซิตี้ที่ขุมกำลังพร้อมกว่าเยอะไม่ว่าจะตัวจริงตัวสำรองสามารถ rotation แบบไม่มีปัญหาบวกกับฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าอยู่แล้วแถมได้เป็นเจ้าถิ่นอีกต่างหากสุดท้ายเชื่อว่าทัพเรือใบสีฟ้าคงไม่พลาดที่จะฉลอง3แต้มต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมอีกครั้ง งานนี้เรียกได้ว่าแมนซิตี้ใส่ตั้งแต่ต้นจนจบเกมแน่ๆหลังจากสะดุดเสมอทั้ง2เกมลีกล่าสุดแม้ช่วงหลังโดนสเปอร์ทำแสบอยู่บ่อยๆแต่อาจต้องยกเว้นนัดนี้ในสภาพทีมที่พิการแบบสุดๆโดยเฉพาะจุดเปราะบางอย่างคู่เซนเตอร์แบบนี้เชื่อว่าเด็กๆของเป๊ป กูดิโอล่าน่าจะคว้าชัยระบายความอัดอั้นได้อย่างสาสมใจอย่างแน่นอน แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นว่าผลสกอร์ของเราคืนนี้จะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างส่วนแอดมินฝันศอกให้เลยแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์3-1แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่เดียวที่สล็อตแตกบ่อยที่สุดในไทยบาคาร่าชั้นนำของโลกเกมกีฬาครบวงจรต้อง LC Bet 888 ที่เดียวสมัครได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน